New Toyota Hilux Travo ก่อนการเปิดตัวไทยพฤศจิกายนนี้ พร้อมการออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร รวมการออกแบบแดชบอร์ดมีเส้นสายที่ “เหลี่ยมคม–ซ้อนชั้น” คล้ายดีไซน์ของ Toyota ยุคใหม่เช่น Land Cruiser 250 หรือ Tacoma เจเนอเรชันล่าสุด โดยใช้แนวคิด Horizontal Layer คือการแบ่งเส้นสายออกแบบให้เป็นแนวนอน ชัดเจนเพื่อเพิ่มมิติและความรู้สึกแข็งแรงของรถออฟโรด โทนสีแดงไวน์ดำด้าน ให้ภาพลักษณ์หรูหราสปอร์ตและดูพรีเมียมมากกว่ารถกระบะทั่วไป บ่งบอกถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความเท่และมีรสนิยม ไม่ใช่แค่งานบรรทุก การจัดวางและฟังก์ชัน จอกลางระบบสัมผัสแนวตั้ง มีขนาดใหญ่คาดว่า 9-12 นิ้ว ล้อมกรอบด้วยปุ่มจริงบางส่วน Physical Buttons เพื่อความสะดวกในการใช้งานและขับขี่ บ่งบอกแนวทาง Human Machine Interface แบบใหม่ของ Toyota ช่องแอร์แบบแยกชั้น ช่องแอร์ด้านซ้าย ขวา ทรงเหลี่ยม และซ่อนในแนวเส้นตกแต่งสีดำเงา มีการออกแบบให้เข้ากับโครงเส้นคมของคอนโซล ช่องเก็บของและพื้นที่ผู้โดยสาร ช่องเก็บของฝั่งซ้ายมี 2 ชั้น พื้นผิวด้านบนใช้วัสดุ Soft Touch Stitching เย็บด้ายโชว์ เพิ่มความรู้สึกรถ SUV ระดับสูงมากกว่ากระบะใช้งาน จุดชาร์จและปุ่มควบคุมตรงกลาง มีพื้นที่สำหรับปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อน แอร์ กล้อง 360 องศา ช่องว่างของขนาดใหญ่ด้านล่าง เหมาะกับสายเดินทาง ภาพลักษณ์และแรงบันดาลใจ โครงสร้างและดีไซน์รวมดูคล้าย Tacoma หรือ Land Cruiser Prado ใหม่อย่างชัดเจน บ่งชี้ว่ารุ่นนี้อาจเป็น Toyota Hilux Generation ใหม่ หรือชื่อพัฒนาคือ Hilux N2 หรือ Travo จุดเด่นทางอารมณ์การออกแบบสันเหลี่ยมทุกเส้นมีความตั้งใจให้ดูแข็งแรงและบึกบึน การใช้สีแดงไวน์ Burgundy Red คือจุดขายใหม่เพิ่มความพรีเมียม การจัดตำแหน่งจอและช่องแอร์ช่วยให้คนขับรู้สึกควบคุมได้เต็มมือ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ